ผมมีผลงานได้ทุกวันเนี่ยเพราะประชาชนนะผมไม่ได้มองว่าเพราะตัวเองนะเพราะเขาเอ็นดูเราคำที่ผมโดนด่าผมไม่โกรธเขานะผมอยากให้เขาด่าด้วยซ้ำเพราะเขายังดูเราวันไหนแบบทัวร์ลงผมเนี่ยก็เบาๆหน่อยอย่าด่าแรงเพราะว่าเจตนาเราเป็นคนขยันทำงานเพราะคนข้างหลังจริงๆ
ค่ะ
อืม
พ่อแม่หมาแมวที่เราเลี้ยงแล้วผมก็รู้สึกว่าอาชีพศิลปินตลกหรือนักแสดงตลกเนี่ยมันจะมีความที่ต้อง entertain ต้องมีความคาดหวังไม่ใช่เหมือนนักแสดงหล่อๆคือหล่อเขาก็ต้องดูแลตัวเองอีก
นักแสดงนำ
part หนึ่งที่ทำให้ look ตัวเองไม่ช้ำแต่เราอ่ะจะมีความกดดันทุกครั้งเวลามารายการไหนเงี้ยแล้วแบบเขาด่าเราอ่ะมีแบบว่าเอ้ยมึงเอามันมาไอ้นี่มันยังฮาอยู่อะวะแอบได้ยินอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าอ่ะไม่เป็นไรหาเงินให้พ่อแม่ไม่เป็นไรก็นิ่งๆไปก็แค่มีความรู้สึกว่าคิดบวกอ่ะการคิดบวกมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วอ่ะเราเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ามันไม่มีใครบนโลกใบนี้หรอกที่มันรักเราชอบเราเราไปคาดหวังเพราะ
เคยเจอไหมเคย เดี๋ยวพี่ อืม
ค่ะ
การคาดหวังเนี่ยมันทำให้เราผิดหวังไงอย่างพี่นุ้ยเชิญยิ้มสอนผมบอกว่ามึงไม่ตลกรายการนี้อ่ะมันด่ามึงอ่ะเดี๋ยวมึงก็ค่อยไปรายการอื่นไม่ต้องมาคาดหวังหรอกไม่ต้องมาเค้นเค้นอะไรเยอะหรอกจะรู้ได้ไงมึงจะตลกไอ้จังหวะเนี้ยมึงอาจจะแป๊กก็ได้พอเรายิ่งโตอ่ะจากเด็กคนด่าเราเราไม่โกรธนะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามันมีความเป็นแบบไอ้แจ็คอะไรเงี้ยด่าในผลงานไม่ว่าแต่ถ้าแบบดูถูกเนี่ยมันคนละเรื่องนะมันเหมือนกับเวรกรรมมันมีจริงสมมุติว่าทีมงานคนนี้เขาไม่ให้เกียรติเราแล้วถ้าเขาโดนคนที่ไม่ให้เกียรติเขามั่งอ่ะเขาจะเข้าใจว่าอ๋อเข้าใจแล้วไอ้แจ็คมันโดนอะไรเพราะว่าถ้าคุณให้เกียรติคนความโชคดีของคุณคุณก็จะเจอคนดีๆไงเหมือนสมมติเราไปอย่างเงี้ยคุณเห็นดาราคนนี้รวยหน่อยคุณเห็นดาราคนนี้แบบเบอร์ใหญ่หน่อยคุณก็จะลงกับใครไม่ได้มาลงกับเราสมมติมันมีอันนึงผมไม่พูดชื่อแล้วกันแบบว่าเฮ้ยมึงดีๆหน่อยดิวะมึงแบบมันเล่นอะไรพี่ก็เดี๋ยวผมก็เล่นฮาให้ไงแต่กับอีกคนนึงก็ทำแบบเราอะแต่มันไม่กล้ามันกลายเป็นว่าอ้าวเสีย
อะไร อืม
self นะคือหรือว่าพอเห็นเราเป็นเด็กหรือเปล่าหรือเราต้องวางตัวอีกแบบหรือเปล่า
สงสาร
ยังไง
เราเนี่ยกับทีมงานเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะให้เกียรติเขาเพราะเขาโดนนายด่ามาอีกทีอยู่แล้วถ้านายโมโหอะไรหนึ่งมึงโดนแน่ทำไมมันอย่างงี้มึงหาคอนเทนต์มามึงไม่ฉลาดไงคือมึงโดนมาไงแต่พอเอาเรามาพอกดคนอื่นไม่ได้มากดเรา
อืม
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกเสีย self ว่าทำไมวะหรือกูต้องรวยวะคือเราคิดในใจอ๋อหรือกูต้องเบอร์ใหญ่หรือแบรนด์เนมวะคือเราจะดูออกว่าไหนเล่นไม่เล่นเพราะเราอ่ะจะไม่ทำกับคนอื่นแน่นอนถ้าเราเห็นไอเนี่ยมันทำอย่างนี้แล้วอ่ะเพราะเราจะรู้สึกว่าจะไปว่าคนทำไมมันไม่มีผลงานหรือมันไม่ทำให้มันฮามันก็ไม่มีงานเองอ่ะมันไปวัดกันผลงานเองถูกป่ะสิ่งที่อยากจะบอกคือผมแค่รู้สึกว่าคนบนโลกใบนี้ใครที่มาทำงานบ้านเราอ่ะคนนอกอ่ะมาทำงานบ้านคุณอ่ะเขาให้เกียรติคุณเขามาตรงต่อเวลาเขาอยากทำให้รายการของคุณน่ะออกมาประชาชนรักในบริษัทของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องวางตัวใหม่ไม่ใช่ว่าไอ้นี่เบอร์เล็กไอ้นี่เบอร์ใหญ่ไอ้นี่ขาลงไม่เกี่ยวมันให้เกียรติบ้านมึงแล้วมึงควรจะให้เกียรติเขามึงต้องต้อนรับเขาเหมือนกับพี่วูดดี้สอนผมว่าดาราคนนี้มาบ้านเราแล้วเราต้องดูแลเขาดีเราต้องมองเขาเป็นแขกมึงอย่าเปรียบเทียบอย่ามองว่าไอ้นี่เบาแล้วกำลังขาลงไม่ได้เอ็กซ์ต้าหรือใครก็แล้วแต่มาบ้านมึงมึงต้องดูแลเขาอย่าไปแบ่งชนชั้นว่าคนเราไม่มีอะไรแน่นอนถ้าวันหนึ่งอ่ะมันขึ้นมาจงจำไว้ว่าไอ้นั่นอ่ะมันจะจำมึงแล้วมันก็จะมีความรู้สึกเข้าใจหรือยังความที่แบบน่ารักกับทุกๆคนอ่ะหรือ
อืม อืม เออ
nice กับทุกๆคนอ่ะมันดีหมดเว้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีอ่ะ